มีลำแปดมิลกับลำสิบมิลนะเดี๋ยววิจะ test ลำสิบมิลก่อนละกันเนาะอ่ะลำสิบมิลก่อนนะคะแล้วก็ค้ำนะดึงยางความแรงความเบาอยู่ที่เราตั้งยางนะวิก็ได้แต่ test ในแรงของวินะคะ อ่ะ ทีนี้ลำสิบมิลเราก็ใช้ลูกสิบมิลนะอันนี้ลูกค้าสั่งไม่เจาะโหลดลูกเนาะต้องลูกค้าจะเอาใส่ปลายลำนะคะเราก็ ใส่นะคะ ใส่ลงไปนะให้ลูกเขาไหลเราก็ เอียงให้ลูกเขาไหลนะคะ อ่าทีนี้ เวลา safe นะคะ มือซ้ายกดไปทางขวาลองไกลปลด safe นะคะมือขวากดไปทางซ้ายนะคะอ่าลำสิบมิลนะวิจะยิงกระป๋องสีสเปรย์ก่อนนะคะ test ก่อน อ่าทีนี้ สิบมิลได้แล้วนะคะอันนี้ลูกค้าสั่งลงนิ้วด้วยนะ test แล้วนะทีนี้แปดมิลนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานแปดมิลนะเราก็ค้ำนะคะดึงยางเข้าหาตัวเรานะคะดึงยางเลย ทีนี้ลำแปดมิลเราต้องใช้ลูกแปดมิลนะคะ แล้วก็ใส่ลูกลงไปให้ลงมาที่แม่เหล็กนะตัวส่งลูกนะคะ safe มือซ้ายกดไปทางขวาลองไกลปลด safe นะคะมือขวากดไปทางซ้ายนะคะ อ่ากระป๋องกาแฟเบอร์ดี้นะ เดี๋ยวนะ ค่ะแปดมิลนะคะ